สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ UNPACK แกะลองเหมือนเดิมนะคะ แน่นอนค่ะว่าเทปนี้เรากลับมาเป็นแบบ UNPACK แกะลอง and Friends นะเจอกันทุกวันหวยออกนะคะ 1 และ 16 ที่ jebanofficial ค่ะสำหรับไอเทมเด็ดที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าต้นเดือนนะคะ ทุกคนกระเป๋าหนักค่ะ Product นี้ค่ะเราเห็นรูปว่อนอินเทอร์เน็ตกันมาสักพักแล้วสาวๆ ก็ต่างกรีดร้องนะคะ นับเงินในกระเป๋าเตรียมซื้อกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ Urban Decay Naked Palette อันนี้นั่นเองจ้า ส่วนสาวๆ Friends นะคะที่เราได้เฟ้นหามาช่วยแกะลองในวันนี้นะคะ ก็ได้แก่สาวออย chila ค่ะ แล้วก็น้องเนิร์ส nurseryus สองสาวสุดแซ่บนี้เลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ มีใครกรี๊ดกราดจนกรามค้างกันไปแล้วบ้างคะ เห็นนั่งนิ่ง ๆ นี่หาร้านพรีกันเพียบแล้วนะคะ มา recap กันหน่อยดีกว่าว่า Urban Decay Naked Palette เนี่ยเขามีมาถึงอันปัจจุบันนี้อันที่ 4 แล้วเนาะ อย่างอันแรกนะคะนี่ดูสภาพซะก่อนใช้จนเยินใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ใช้จริงใช้จนแหว่งไปแล้ว
อันนี้นะคะก็ออกมาในปี 2010 แล้วก็ 5 ปีที่แล้วได้ก็เป็น palette แรก ๆ ที่มีสีแบบสุภาพครบนะคะใช้ได้ทุกวันแล้วก็ต่อมาในปี 2012 ค่ะ ก็มี น้องเบอร์ 2 ออกมานะคะ ซึ่งเขาก็ทำแพ็กเกจให้สวยงามมากขึ้นเนอะแทนที่จะเป็นสักหลาดแล้วก็เยินง่ายเหมือนเดิมก็เป็นกล่องเหล็กนะคะ เคยใช้ไหม
ไม่ค่ะ
ได้ข่าวว่านางไม่เคยใช้เลยสัก palette หนึ่งนะคะ ส่วนตามมาติดๆนะคะในปีปลายปี 2013 นะ ก็ออกรุ่น 3 ออกมานะคะ ซึ่งก็เป็นสีแบบ โทนชมพูน้ำตาลธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็ฮือฮาประมาณนึง และมาถึงในปี 2015 นี้ค่ะ กับ palette ที่ทุกคนเห็นแล้วถึงกับเอามือทาบอก เพราะ นางไม่เคยทำ palette smoky มาก่อนนะคะ คือหมายถึงว่า naked palette ที่แบบว่าเป็นสีสุภาพ naked เหมือนไม่ได้แต่งอะไรเงี้ย ตื่นมาสวยเลย อันนี้สะพรึงมาเป็น smoky เป็นไงบ้างคะ
อันนี้ถูกใจเลยค่ะ
ถูกใจนะคะอันนี้นะคะ
จัดว่าเด็ดค่ะจริง
จัดว่าเด็ดค่ะ เมื่อกี้หลังกล้องมีการคุยกันว่าเฮ้ยซื้อดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นแล้วนะคะ ก็อ่ะ insight กันนิด จะบอกว่า 3 palette ที่เอามาใช้ในรายการวันนี้นะคะ เป็นของนางหมดเลย ใช้มาแล้วทุกอัน เป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงชอบ
ใช่ค่ะ
Naked Palette
เพราะว่าสีมันติดชัดอะสีใน palette ยังไงก็ติดที่ตาอย่างนั้นแล้วก็ติดทนทั้งวัน
แล้วอันนี้ก็ contrast กันมากไม่เคยใช้เลยเพราะอะไรคะ
ๆใช่ เพราะว่าสีที่
พูดตรงๆว่าแพง
ไม่ใช่ <laughs> คือแบบเพราะว่าสีที่มีแบบทั้ง3 palette อย่างเงี้ยมันใกล้เคียงกับอายแชโดว์ที่เนิร์ดมีคือเนิร์ดเป็นคนมีอายแชโดว์เยอะมากก็เลยแบบ
โอ้ย เป็นคนดีอ่ะ
ตัดใจไม่เอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้
ไม่ได้ต้องเอา
<laughs> นั่นแหละค่ะ ส่วนตัวเองนะคะ ไม่เคยมีเป็นของตัวเอง แต่เคยจิกชาวบ้านเขาใช้ ก็ถือว่าก็จริงๆก็คิดเห็นเหมือนน้องเนิร์สเหมือนกันว่า เฮ้ยมันก็สี basic basic กันนะเบื่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากมีเป็นของตัวเองเท่าไหร่ มีอยู่ใกล้ๆมือใช้ไหม ใช้อะไรอย่างเงี้ย มันสะดวก พูดกันมาเยอะแล้วค่ะสำหรับตัวนี้ฟันธงไปเลยดีกว่านะคะ วันนี้เป็นหมอลักษณ์ก็สำหรับเจ้า Naked Smoky Palette เนี่ยนะคะ เมืองไทยเขามีขายแล้วที่ ตอบไม่ได้
Sephora
ถูกต้องค่ะ ประเทศไทยมีเซโฟล่าแล้วนะเธอ ไม่ต้องทีนะเธอ เขานำเข้ามาราคาค่อนข้างโอเคนะคะ 2,200 บาท คำถามง่ายๆหนึ่งคำถามว่า ซื้อไหม
คิดว่าซื้อแต่ถ้าจะดีมากตัวผู้ชายซื้อให้
โอ้ย นางมีผู้ชายดีอิจฉาอิจฉา
มากซื้อค่ะซื้อเองด้วยไม่มีใครซื้อให้
นี่ค่ะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ มีทุก palette แล้วแล้วก็ยังซื้อต่อ อันนี้ไม่เคยมีสัก palette เลยนะคะ ก็จะเริ่มซื้ออันแรก ส่วนอันนี้จิ๊กเขาใช้ก็คิดว่าจะซื้อเหมือนกัน
ใช่
ยังไม่มีขายในเมืองไทยตอนนี้นะคะ แต่ คิดว่าจะเข้าที่เซโฟราประมาณปลายเดือนสิงหานะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะเซโฟราใกล้ๆบ้าน มาสรุปรวมกันเลยดีกว่าว่าทุกๆคนอยากให้น้อง Naked Smoky นี้กี่ดาวกันคะเอา1 2 3แล้วเดี๋ยวยกมือพร้อมกันนะ1 2 3ให้5เลยอ่ะ
ให้สี่ดาว
ให้4ดาวค่ะ
และนั่นล่ะค่ะก็คือ UNPACK แกะลอง and Friends ในวันนี้นะคะ ขอบคุณสองสาวนะคะที่มาช่วยเราแกะลองไอเทมสุดแซ่บในวันนี้นะคะ ก็สำหรับสาวๆที่สนใจอยากดูว่าคนอื่นเขาคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างกับ Naked Palette อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ jeban.com นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ user reviews ค่ะ หรือว่าจะเข้าไป review เองก็ได้ถ้าเกิดเคยใช้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับมาพบกับ UNPACK แกะลอง and Friends ได้นะคะ ทุกวันหวยออก เอ๊ะ หวยออกวันอะไรนะ
วันที่ 1ค่ะ
16 ค่ะ
โดนกินกันไหมคะ
ประจำค่ะ
<laughs> นั่นแหละค่ะ วันที่ 1 และ 16 นะคะ ของทุกๆเดือนค่ะ ที่ช่อง YouTube นะคะ jebanofficial ที่เดียวที่นี่เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พร้อมกันไหมคะ เอาอีกทีก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวยค่ะทำหน้าสวยค่ะ
To hear that you no longer feel good. Romanticize, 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 romanticize.